ได้
โอ้โห
ตาเจพาเล่น
สวัสดีนะครับ
ค่ะ
พบกับพี่เจพี่หยงนะครับ
เออ
ค่ะ
ก็ถ้าใครชอบงานวัดก็อย่าลืมนะครับ
อ่าพนักงานตาโฟมอย่าอย่าดึงหน้านะอย่าดึงหน้านะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ
เอออย่าดึงหน้า
จะได้ทักษะการ เล่นงานวัดดีๆ
ใช่
นะครับโอเคก็วันนี้เนี่ยมาเจอ
อ่าตัวใหญ่
เกมยิงหมู
ขออนุญาตจัดรอบ
นะ
ยิงหมูตกได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ค่ะ
นี้เป็นรอบสุดท้าย
ใช่เป็นปืนเป็นปืนอัดลมนะแต่ว่าตัวนี้มันจะมีลมด้วยนะครับก็ยิงค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่พี่เจว่าน่าจะมีเทคนิคในการทำให้ยิงมันไม่ตรง
อ่ารอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะครับ เมื่อมาทิตย์จ๋าเหลือสองโต๊ะแล้ว ใครที่ยังไม่ได้เล่นมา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 
นะเพราะว่าดูมันง่ายอ่ะถ้ายิงยิงหมูตกปุ๊บมันก็ได้เลย
มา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 เลขเข้ามาเด้อ นะครับสามใบสี่สิบบาท
เนาะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ตัวจ้า
อ่าว่องไวพนักงานจ๋าเมื่อวันอาทิตย์มีแค่สามโต๊ะเองนะครับทำไมช้าจังจ้า นะครับ
อ่ะตักทองจ้า
อ่า คุณพี่เขามานั่งเล่นให้คุณพี่เขาเลย
หล่นหนึ่งลูกได้หนึ่งตัวเลยจ้าแวะดูก่อนได้เลย
รอบนี้คือรอบตัวใหญ่ นะครับรอบ
ใส่ลูกแน่น
เล่นได้นะตัว
ตัวใหญ่
ยิงตัวเล็กแจกตัวใหญ่มืออย่าสั่น
เอง เนี่ยสามลูก
หนึ่งลูกยี่สิบ
จ้า
รอบตัวใหญ่รอบตัวใหญ่ นะครับ
ลูกละตัวพี่ลูกละตัวนะยิงตัวเล็กหล่นได้ตัวใหญ่จ้า
คุณพี่ที่อยู่ด้านนอก
สามลูกห้าสิบ
ได้ยินกระแสเสียงนี้
เจ็ดลูกร้อย
หล่นหนึ่งลูกได้หนึ่งตัวเลยค่ะแวะดูก่อนได้เลยเลยยี่สิบบาทเล่นได้เลย
นะครับ อ่าน้องโบ๊ทกับพี่
ไหนขอดูอุปกรณ์
ยิงได้
เราอยาก
หน่อย
เลยค่ะ
ไปเอาอันนั้นได้ไหม
เชิญชวนกันเองนะครับ
ได้ ก็เปลี่ยนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย
คุณพี่ครับรอบนี้
อุปกรณ์เป็นอะไรพี่หยง
สามใบสี่สิบบาท
มีปืนอัดลมแล้วก็
นะครับ
จุกน้ำปลา
ถูกส่งรอบเดียวเลือกได้เลย
อ่า เป็นเหมือนยิงปืนจุกน้ำปลาแต่ว่ามันจะเป็นต่อปั๊มลม
เล่นได้นะคะวัดใจเลยพี่วัดใจเลยนะยิงตัวเล็กหล่นได้ตัวใหญ่ค่ะแวะก่อนได้
นะมีสายอันนี้เป็นสายปั๊มลมนะครับ
ยี่สิบบาทเล่นได้เลยนะคะแวะดูก่อนได้เลยจ้ะ
บอกต่อไปด้วย ที่งานถึงวันที่ห้านะครับพี่
ลูกเดียวเลือกได้ค่ะลูกเดียวเลือกได้เลย
ถ้ายิงหมูตกก็ได้
ได้
จ้
เลย
เลย
า
ได้ทุกตัวเลยเหรอแม่ค้า
ครับ
ได้ทุกตัวเลยเหรอครับ
ยิงหล่นหนึ่งลูกได้หนึ่งตัวค่ะ
อ๋อก็เลือกได้หมดเลย
จ้ะ หนึ่งลูกจะได้เป็นตัวเล็กเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
สองลูกจะได้เป็นตัวใหญ่
ตัวเล็ก
ค่ะ
อ๋อ
พร้อมไหม
หล่นให้ลูกละตัวค่ะแวะดูก่อนได้เลยนะ
อ่า กติกาหนึ่งลูกได้ตัวเล็กนะครับได้ตัวเล็กนะ นี่
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพบ
อันนี้เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่นะครับ
กับโฆษก
ระวัง
แต่ถ้าสองลูก
โฆษกโฆษกนะ
ยังค่ะ
ตกสองลูก
พี่จะจ่ายตังค์ยัง
ตกสองตัวเลือกได้หมดเลย
อายิงโชว์ยิงโชว์จ้ะยิงโชว์
โลโล
แจกลูกละตัวค่ะ ตั้งให้หน่อยจ้า
อืม
โอ้แจกอย่างเดียวเลยเว้ย
ร่วมสนุกก่อนได้นะครับรางวัลทุกเลยครับ
เดี๋ยวให้พ่อค้ายิงโชว์นะครับ
อันนี้ใช้ฝีมือใช้ ใช้ฝีมือ
โอ้ยิงโดนขยื่นนิดนึง
อันนี้นอนเพิ่งตื่น
<laughs>
หมายเลขเราโยกเราไปนะครับ
พี่ยิงยังไงอ่ะยิงจะแม่นเลย
ล้อไปนะครับล้อไปนะครับหมายเลขแรก
นะโอ้
ไอตัวอีกตัว
อีกตัวอีกตัว
เลขแรกหมายเลขสิบสี่ครับ
พี่ยิงจนหมูหน้าบู้หมดแล้วน่ะ
หมายเลขแรก
ยิงตรงๆก็ได้ค่ะ
เลขสิบสี่
เหมือนกันแหละ
ต่อครับหมายเลขที่สองครับเลขที่ออกครับหมายเลข
อืม
ยากอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวก็ยิงไม่แม่น
สองหนึ่ง หมายเลขสองหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ไปต่อนะครับ
โอ้โห แน่นอน
เล่นได้นะคะ
โอ้โห
ยิงหมดแจกเลยพี่ยิงหมดแจกเลยจ้ะ
สุดยอด
หมายเลขสามครับ
อ่ะพี่หยงแม่นไหม
เบอร์
ปกติ
หมายเลข
หล่นหนึ่งลูก
อ๋อจะกินหมูปกตินี่พี่หยงยิง
หมายเลข
แวะก่อนได้เลยนะ
ปืนจุกน้ำปลาแม่นมากนะ
อ่าเล่นได้ค่ะ
ยิงตัวไหนครับ
อันนี้ยิงตัวเล็กหล่นได้ตัวใหญ่เลยจ้าแวะก่อนได้
ตัวชมพู
หมายเลขสามล้วงต่อนะครับได้เบอร์สิบแปด
เลย
มืออย่าสั่น
ลูกเดียวยี่สิบจ้าสามลูกห้าสิบให้ลูกละตัวน้องวัดใจเลย
สิบแปด หมายเลขสิบแปด
มืออย่าสั่นนะ
เบอร์สิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด
โอ้ย
หมายเลขสิบแปดล้วงต่อได้เบอร์ยี่สิบสอง
พลาดไปอย่างง่ายๆ
แจกตัวใหญ่นะคะแจกตัว
หมายเลขขอโชคดีนะ
แจก
หมายเลขตัวต่อไปล้วงอีกสปิงโกยกมือนะพี่น้องจ๋า
อ่ะลูกที่สอง
เบอร์เจ็ดจ้ะ
นัดเดียวได้เลย
หมายเลขเจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด หมายเลขเจ็ดเอาขึ้นอีกได้เบอร์แปดตัวเดียว
ลูก
ตัวสีฟ้า
หมายเลข
ได้ลูกละหนึ่งตัว
แล้วนะ
เบอร์แปดครับ
เลย
อ่าอ่าอ่า
เบอร์แปดเบอร์แปดนะครับหมายเลขแปด
ลองไหม ให้สามลูกเลยห้าสิบ
เบอร์แปดนะครับ
ให้ลูกละตัว
หมายเลขแปดครับได้นะ
นะคะโยนฟองน้ำไม่หล่นท่อไม่หล่นเลยแต่
นะครับมีใครมองไม่ยกให้ก่อนครับหมายเลขแปด
จ้า ได้เลยจ้ะ
หมายเลขแปด
ได้เลยจ้ะ
โอ้โห ยิงหายยิงหายเลยครับ
เออ
แจกลูกละตัวเลยพี่ยี่สิบบาทเลยได้ค่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบ เบอร์ยี่สิบสองเบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์สิบสี่ที่เราที่อยู่ไหน
สุดท้ายแล้ว
นี่เขาเรียกสี่มุมใน อีกที่ไหนมีคนไหมครับ
ไม่มีเหลี่ยม
มีคนไหมครับ
ไม่มีเหลี่ยม
โอ้โห
เอาไปอีกลูก
มองไม่ทันเลย
เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้บอกอะไรนะ กินหมู
เล่นได้เลยนะคะแวะก่อนได้เลยพี่
กินหมู อันนี้โดนหมูกิน
ยี่สิบบาทเล่นได้เลย
ถือว่าประสบความล้มเหลว
ลด
เดี๋ยวไป
ตัวเลยแวะก่อนได้เลยแล้ว
เดี๋ยววันหลังมาใหม่
ส่งจะเลิกนะขออนุญาตขายของพื้นที่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก็เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ลูกเดียวยี่สิบซื้อห้าสิบให้สามลูกให้ลูกละตัว
ไหนบอกว่าจะกินหมูไง โดนหมูกินเรียบร้อย <laughs> หมดไปห้าสิบบาทไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ลองดูก่อน
ก็ อันนี้ก็ จะบอกว่าไงดีอะเราเราไม่มีโอกาสได้ฝึกเลยนะกับ
สี่ดอกหกสิบ
เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็น
ปืนยิงจุกน้ำปลาอืมเพิ่งเคยเห็นเนาะ
ลูกเดียวเลือกได้นะคะ
อ่ะโอเคไงเดี๋ยวมีอะไรหนุกๆเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปไป ร้านปลาโป่งนะครับร้านนี้นี่ พ่อค้าเป็น เอฟ ซี พี่เจด้วยรู้จักด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปลองปลาดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เจจะปาท่าบังคับแตกนะครับระยะมันอยู่ที่ประมาณ
สองครึ่งปะ
เอ่อสองสองเมตรพอดีนะครับก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่าปลายังไงก็ดูบนลิงก์ตรงนี้นะเออเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าถ้าบังคับแตกปลายังไงโอเค
นุ่นไหม อันนี้นะคะ จะอยู่ที่ชุดสามดอกห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าปาได้หนึ่งดอกนะคะ ก็จะได้ตุ๊กตาแบบนี้เลย แตกสองได้ตัวนี้ นี่ แล้วก็สามดอกนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าเลย นี่ เทียบเลย โอเค เดี๋ยวไปดูพี่เจนะคะว่าจะได้เปล่า โอเค
ลูกดอก ตูดหนานะ
อืม
เบอร์สามเบอร์สี่นะเบอร์ใหญ่เลย ก็เดี๋ยวใช้ท่าบังคับแตกจับงี้เนาะ
<laughs> เนี่ย
พลาดไป
ได้สองดอกได้สองลูก
พลาดไปดอกหนึ่ง
อือหือ
ไม่เป็นไรเอาใช้นี้
<laughs> อาจะจะเลือก
สนุกสนุก
เอานี้แล้วกันนะ
เออ
พี่อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
อ่าโอเค
ได้แล้วค่ะ
ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่เจพี่หยงด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ลูกก็มาอีกลูกอีกดอก ได้นะคะ
เป็นไงโดนหมูกินมั่ง